สวัสดีค่ะ Money Money วันนี้นะคะ เรามีเทคนิคดีๆค่ะ 9 วิธีออมเงินแบบง่ายๆมาฝากนะคะ เป็นการออมแบบที่เห็นผลได้ง่ายๆ แล้วก็ทำได้จริงด้วยค่ะ เราก็ทราบกันดีนะคะ การที่เราจะมีการวางแผนชีวิตที่ดีในอนาคตเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องบริหารจัดการเรื่องการวางแผนการออมเงินไปด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตที่ดีในอนาคตอย่างที่เราคาดหวังส่วนใหญ่อะค่ะ มันก็จะต้องมีปัจจัยสำคัญก็คือประกอบไปด้วยเรื่องเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มฝึกหัดการออมเงินกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ใช้ให้เป็นประจำวันนะคะ ให้มันเป็นแบบนิสัยส่วนตัวให้ได้ วันนี้เราก็เลยมีเทคนิคดีๆแบบง่ายๆนะคะ 9 วิธีมาฝากค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการเก็บก่อนใช้ค่ะ สมมุติว่าเรามีรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำนะคะ แบบที่เป็นรายเดือนแบบพนักงานกินเงินเดือน หรือว่าจะเป็นรายได้แบบเป็นรายได้ที่มาเป็นครั้งๆก็ตาม ให้เราเก็บก่อนเลยค่ะ 10% เหมือนเราเคยพูดกันหลายๆครั้งนะคะ เราเก็บก่อนก็คือจ่ายให้ตัวเองก่อนที่เราจะเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ 10% แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ค่อยเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปใช้จ่าย กันนี้เป็นวิธีการฝึกวินัยทางการเงินที่ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการ confirm แน่นอนเลยว่าเรามีเงินก้อน 10% ในการของรายได้ทุกก้อนเนี่ยเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการออมเงินเป็นเรื่องของระยะเวลานะคะ วิธีที่2ค่ะ ก็คือเก็บจากเศษของเงินเดือนค่ะ วิธีนี้ทำยังไงคะ ง่ายๆเหมือนกัน ออมไปแล้ว 10% ใช่ไหมคะ เราก็แบบเหมือนต้องมาหลอกตัวเองอะค่ะ ให้เราออมเงินเพิ่มขึ้นด้วยวิธีการง่ายๆก็คือว่า สมมุติเรามีรายได้ก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ หักไปแล้ว 10% มันก็จะเอาสมมติตัวเลขแล้วกัน สมมติเรามีเงินเดือนสัก 21,500 บาทต่อเดือนนะคะ เสร็จแล้วเรารับเงินมาเสร็จหัก 10% ก็คือ 2,150 เราจะเหลือเงิน 19,350 บาท เราต้องเอา 350 บาทเนี่ยค่ะ ไปเก็บก่อน เราใช้เงินตัวเป็นจำนวนเต็มๆค่ะ 19,000 บาท สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนของเราที่เราจะใช้ เท่ากับว่าเห็นไหมคะว่าเราจะมีเศษเงินเดือนเนี่ยไปเก็บเพิ่มขึ้นจาก 10% ที่เราเก็บไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีที่2ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีที่3ก็คือว่า เลือกเงินค่ะ เลือกเหรียญเนี่ยไปหยอดกระปุกกัน จริงๆวิธีนี้ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนก็แบบคุ้นเคยก็คือหยอดกระปุกลูกหมูนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราต้องมานึกแบบนี้ค่ะ เราสร้างวินัยทางการเงินง่ายๆให้เราคือว่าเราจะเป็นมนุษย์ไม่พกเหรียญกันค่ะ สมมติว่าในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ เลือกกระเป๋าสตางค์แบบที่ใส่เหรียญไม่ได้เลยก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเงินทอนทุกบาทที่เก็บเข้ามานะคะ ได้รับมาจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ให้เอาไปหยอดกระปุกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ลืมมันไปเลยนะคะ มันจะเป็นการเก็บออมเงินวิธีหนึ่งง่ายๆที่แบบบางทีเราไม่ได้รู้สึกมันลำบากมาก แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าถึงสิ้นปีแล้วเรามาทุบกระปุกหมูของเราเนี่ย เงินมันอาจจะก้อนใหญ่แบบที่เราคิดไม่ถึงเลยอะค่ะ ต่อไปค่ะ วิธีที่ 4 อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน มันก็เป็นการเพิ่มพลังการออมแบบเพื่อไม่ให้เรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะคะ มันเป็นการเหมือนหลอกตัวเองอะค่ะ ให้เก็บเงินนั่นเอง ก็คือเราเลือกมาเลยค่ะ เราจะเก็บแบงค์ เมื่อกี้เราเก็บเหรียญใช่ไหมคะ เราไม่พกเหรียญกันแล้วนะคะ วิธีที่ 4 ก็คือเราจะเลือกเก็บแบงค์ สมมติแบงค์สำหรับเราตอนนี้มันมีแบงค์อะไร แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100นะคะ 500 หรือ 1,000 เลือกเอาตามอัธยาศัยเลยค่ะ ว่าเราจะไม่พกแบงค์ไหนดี ถ้าแบงค์ใหญ่อาจจะรู้สึกลำบากไปหน่อย ก็อาจจะเป็นแบงค์เล็กจะ 20 ก็ได้ 50 ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพอเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อเราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วค่ะ มีแบงค์พวกนี้หลุดเข้ามาปุ๊บ เก็บทันทีค่ะ ลืมไปเลยนะคะว่ามันมีแบงค์นั้น แล้วก็เอามันไปหยอดกระปุก ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขานิยมเก็บกันก็คือแบงค์50นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบงค์ที่มีปริมาณไม่ได้เยอะมากในตลาด เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเจอแบงค์50มันก็จะไม่เยอะมาก มันก็จะรู้สึกไม่เป็นภาระในการเก็บตังค์ของเรามากนักนะคะ เขาก็เลยนิยมเก็บแบงค์50กันนะคะ ต่อไปวิธีที่ 5 ค่ะ ก็คือง่ายๆเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ยากเลย เก็บเงินตามวันที่ เหมือนหลอกตัวเองเหมือนกันนะคะ เช้ามาวันนี้วันที่ 1 หยอดเหรียญ 1 บาทก็พอ ไม่ได้เก็บเยอะเลยนะคะ วันที่ 2 คือหยอด 2 บาทค่ะ วันที่ 3 ก็หยอด 3 บาทเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเยอะสุดสำหรับ 1 เดือนที่เราจะเก็บก็คือวันละ 31 บาทใช่ไหมคะ ถ้าเดือนนั้นมี 31 วัน เชื่อไหมคะว่าการเก็บเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองรวมๆแล้วสมมติว่าเดือนนึงมี 30 วัน เก็บแบบเนี้ยเราจะมีเงิน ประมาณ 465 บาท เห็นไหมคะ เกือบ 500 บาท ปีหนึ่งเนี่ยมีเงินเกือบ 5,580 บาท หรือเกือบ 6,000 บาทต่อปีนะคะ จากเศษเงินที่เราจะว่าไม่ได้มันไม่ได้ดูลำบากมากเลยใช่ไหมคะ ก็คือ 1 บาท 2 บาท 3 บาท หยอดไปเรื่อยๆก่อนออกไปทำงานตอนเช้านะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ เรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นการแบบ ฝึกวินัยการออมอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีต่อไปค่ะวิธีที่เขาเรียกว่าการใช้หนี้ตัวเองนะคะ ใช้หนี้ตัวเองคืออะไร สมมุติว่าเราอยากจะซื้อของ อยากจะช้อปปิ้งของฟุ่มเฟือยในชีวิตประจำวัน สมมุติเราไปซื้อรองเท้า 2,000 สมมุติเราซื้อ 2,000 บาท ไปซื้อรองเท้า 1 คู่ ให้เราคิดเลยค่ะ รองเท้า 2,000 บาทเนี่ย เท่ากับเราไปเป็นหนี้เขามา เราไปยืมเงินเขามาซื้อค่ะ เรามีหน้าที่จดไว้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องใช้หนี้ก้อนนี้ 2,000 ให้กับตัวเราเอง หลังจากที่เรามีรายได้ในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะใช้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ ว่าเราจะมีหน้ีสินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือหนี้ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการออมเงินอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีที่ 7 นะคะ ก็คือง่ายๆที่เราเคยบอกว่าเราใช้กระปุกเป็นการออมเงินแล้วก็หยอดเหรียญกันใช่ไหมคะ อยากจะเสนอแนะค่ะว่าวิธีนี้คือกระปุกที่เราจะใช้อะค่ะ มันควรจะเป็นกระปุกแบบที่แบบเปิดไม่ได้อะค่ะ ไม่ต้องเป็นกระปุกราคาแพงอะไรค่ะ เป็นกระปุกปูนปลาสเตอร์ถูกๆเลยน้องหมูแบบที่เขาเข็นรถเข็นขายก็ได้ค่ะ ตัวละ 20 บาท 30 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้ยากในการที่จะแกะออกมา แล้วก็ลุ้นนะคะ เรามีโอกาสลุ้น พอถึงเวลาเนี่ยอาจจะสิ้นปีเปิดมาทีนึงก็ทุบมันทิ้งเลย เราก็จะมาลุ้นเลยว่าในกระปุกเราเนี่ยค่ะ มันมีเงินเท่าไหร่สำหรับที่เราจะไปออมนะตอนสิ้นปี ตอนที่เราทุบกระปุกหมูของเรานะคะ หรือเราอาจจะแบบเดือนละตัวก็ได้ค่ะ มันก็เก๋ดีนะคะ สมมติว่าเราบอกว่าเราเอาแบบที่เรานำเสนอกันมา อันนี้เป็นเดือนมกราคมกุมภามีนา แล้วก็มารวม ทุบกระปุกกันทีเดียว มันก็จะเป็นเหมือนทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นรางวัลชีวิต เป็นเกมสนุกๆให้กับชีวิตในการสร้างความสนุกในการออมเงินให้กับเราด้วยนะคะ ต่อไปก็คือวิธีที่ 8 ค่ะ ก็คือว่างดอาหารหรือว่าของสิ้นเปลืองในชีวิตประจำวันนะลดปริมาณลงนะคะ ก็เป็นการประหยัดเงินอีกแบบนึงนะคะ ฝึกการออมง่ายๆ เช่น สมมุติเราดื่มกาแฟสดวันละ2แก้วใช่ไหมคะ ลดเหลือแก้วนึงได้ไหมนะคะ ไม่ต้องงดนะคะ ก็คือลดเท่านั้นเอง หรือสมมติว่ามีบางท่านสูบบุหรี่ วันละซอง ลดเป็น2วัน1ซองได้ไหม ก็คือเราไปหาอะไรแบบนี้ค่ะ หรือ เราจะต้องเคี้ยวหมากฝรั่งทุกวัน เพราะหมากฝรั่งเดี๋ยวนี้กระปุกนึงก็ไม่ได้ถูกใช่ไหมคะ ก็ลดปริมาณเหล่านี้ลง ก็จะเป็นเงินที่ทำให้เราสามารถออมได้ เวลาเราลดลงเนี่ยค่ะ ที่จะแนะนำก็คือว่าให้เหมือนเราไปซื้อเลยค่ะ สมมติวันนี้เราซื้อกาแฟ2แก้ว ปกติสมมติแก้วละ50บาท ก็คือวันละ100 ถ้าเราลดลงมาวันนี้เหลือแก้วเดียว เราก็เอา50บาทไปหยอดกระปุกนะคะ อาจจะเป็นการแบบว่าช่วยสนับสนุนการออมเงินแบบสนุกๆให้เราได้แย่อีกแบบนึงนะคะ วิธีสุดท้ายค่ะ ก็คือ เป็นการเหมือนกับว่า ตอกย้ำตัวเองค่ะ ฝึกตัวเองนะคะ ให้แบบพิจารณานะคะว่าสิ่งของที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ หรือที่เราจะซื้อในแต่ละครั้งเนี่ยมันจำเป็นจริงๆไหม สมมุติว่าเราจะตัดสินใจซื้ออะไรที่มีมูลค่าหรือมีราคาขึ้นมาสักชิ้น อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือใหม่ คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เราชอบมาก เรารู้สึกมันจำเป็นมากเลย เราอยากจะได้มาก ให้เราฝึกก่อนนะคะ โดยการเผื่อระยะเวลาให้มันยาวนานขึ้น สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะต้องใช้เนี่ย เรายืดระยะเวลาในการที่จะต้องซื้อและต้องใช้ออกไปให้ยาวที่สุด เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้มา ทบทวนจริงๆค่ะว่าสิ่งนี้มันเป็นจำเป็นจริงไหม ของเก่ายังใช้ได้หรือเปล่า หรืออะไรนะคะ หรือสมมุติว่าทบทวนเรียบร้อยมันจำเป็นจริงๆ เราต้องซื้อ ก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ซื้อนะคะ เราซื้อเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเมื่อเราทอดระยะเวลามากขึ้น เราก็อาจจะสามารถจะไปหาโปรโมชั่นนะคะ หรือหาแหล่งในการที่จะซื้อสิ่งของที่เราอยากจะได้ในราคาที่มันถูกที่สุดค่ะ ก็คือพยายามหาความคุ้มค่าในการที่จะตอบสนองสิ่งของจำเป็นที่มีมูลค่าสูงเนี่ยค่ะ โดยการแบบเปรียบเทียบนะคะ ว่าที่ไหนถูกที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ของที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ แล้วก็จะส่วนต่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเงินออมของเรานั่นเองนะคะ ก็คือโดยสรุปค่ะ ก็คือการออมเงินเนี่ยค่ะ ที่พยายามจะบอกการนำเสนอแนะวิธีต่างๆ 9 วิธีง่ายๆที่บอกไปเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นทำให้เราช่วยในการวางแผนการเงินของเราได้นะคะ คราวนี้พอเราฝึกจนเคยชินนะคะ เราดูแล้วแบบเราเลือกจากวิธีง่ายๆ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน พอมันเป็นความเคยชินเรื่อยๆอะค่ะ การออมเงินในระยะยาวเนี่ยมันก็จะ เรียกว่ายังไงคะ จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เราได้ในอนาคต เพราะอย่างที่เราบอกว่าการออมมันเป็นเรื่องที่ต้องทำไปตลอดนะคะ ไม่ใช่ทำๆหยุดๆนะคะ มันต้องฝึกวินัยให้ตัวเอง สร้างกฎเกณฑ์ สร้างเกมให้ตัวเองนะคะ ในการเพิ่มปริมาณเงินออมมากขึ้น เพราะว่าถามว่าเพื่ออะไร ก็เพื่ออนาคตที่เราวางแผนไว้ในชีวิตข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย เวลาเรามีเงินออมมากๆอะค่ะ ผลดีก็คือในยามที่มันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นนะคะ เงินพวกนี้มันก็จะสามารถมาช่วยเราได้ จากนั้นเมื่อเรามีก้อนเงินออมเพิ่มมากขึ้น เราก็สามารถเอาเงินก้อนเงินออมที่เพิ่มมากขึ้นนี้ค่ะ ไปต่อยอดเป็นเงินลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคตได้นะคะ วันนี้ก็คือนำเสนอ 9 เทคนิคดีๆในการออมเงินค่ะ ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ บริหารจัดการเรื่องภาษีกันเรียบร้อยหรือยังคะ วันนี้บลจ.กรุงไทยค่ะ มีกองทุนดีๆมาฝากนะคะ คือ KT เวียดนาม RMF แล้วก็ KT เวียดนาม SSF นะคะ มองโอกาสเติบโตในระยะยาวนะคะ ตามการพัฒนาเศรษฐกิจและก็ของเวียดนามในปัจจุบันนะคะ ซึ่งขณะนี้มองว่าอยู่ในระดับราคาที่เหมาะสม เนื่องจากว่าใน quarter 3 ที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของเวียดนามก็ยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งเลยค่ะ ภาคบริการก็มีการเติบโตนะคะ ได้ดีจากแรงหนุนของการบริโภคภายในประเทศของเวียดนาม รวมทั้งผลดีจาก การท่องเที่ยวที่เริ่มฟื้นตัวจากภาวะผ่อนคลายหลังโควิดเราด้วยนะคะ ลงทุนง่ายๆค่ะ ผ่านแอป KTAM Smart Trade นะคะ หรือกรุงไทย Next ที่สำคัญสามารถซื้อกองทุน RMF และ SSF ของบลจ.กรุงไทยค่ะ ผ่านบัตรเครดิต KTC ได้แล้วนะคะ วันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ.กรุงไทยค่ะ 026866100 กด 9 นะคะ ต้องแนะนำกันต่อไปก็คือกองทุนมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ โดยมีนโยบายป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยตามความเสี่ยงเป็นไปตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ดังนั้นผู้ลงทุนนะคะ อาจจะขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้นะคะ กองทุนรวมเนี่ยมีลักษณะเฉพาะ แล้วก็มีความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจค่ะ ลักษณะเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ